เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันพฤหัสบดี ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ขออนุญาตนำเสนออนุกรมชุดชายชราว่าอดีตครับ ในวันนี้ เนื่องจากว่าเมื่อวานเนี่ยผมเห็น ไอ้เจ้าโทนี่วุฒซัมหรือไอ้ทักษิณชินวัตร ไอ้คนร้ายหนีคดีหัวซุกหัวซุนไม่มีแผ่นดินอยู่น่ะ มันพูดถึงเรื่องพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ บอกว่า ถ้ามันรู้ว่าท่านประวิตรเป็นอย่างนี้มันคงไม่ตั้งให้เป็นผบ.ทบ.หรือผู้บัญชาการทหารบก ในสมัยที่มันเป็นนายกรัฐมนตรีและมีอำนาจสูงสุดอยู่นั้น ผมได้ยินแล้วก็ขำครับ ลักษณะอย่างนี้มันเกิดขึ้นมาหลายยุคหลายสมัยแล้วนะครับผมก็เลยนึกถึงอดีต อยากจะนำเรียนให้ท่านที่สนใจในช่องนี้ได้รับฟังข่าวสาร เพราะว่า เรื่องการแต่งตั้งคนที่ต่อมาภายหลังแล้วเกิดความขัดแย้งกันเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติมากเลยครับ ถ้าพูดถึงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยผมก็นึกถึงในสมัยท่านจอมพลป.พิบูลสงคราม ท่านชื่อเดิมชื่อแปลก นามสกุลขีตาสังคะ พิบูลสงครามที่มาใช้เป็นนามสกุลช่วงหลังนี้นะครับ มาจากพระราชทินานามที่ท่านได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เจ็ด ฉะนั้นจอมพลป.เนี่ย เขา เขามียศ ตอนที่เขาก่อการ ร่วมกับคณะ ราษฎรในปี สองสี่เจ็ดห้า นะ เขามียศเป็นพันตรี มีบรรดาศักดิ์ เป็นคุณหลวง หรือว่าที่เรียกว่าศักดินาเป็นคุณหลวง ส่วนพระราชทินานามนั้นก็คือพิบูลสงคราม ท่านก็เป็นพันตรีหลวงพิบูลสงคราม ก็ได้ทั้งยศจากในหลวง ได้ทั้งศักดินาจากในหลวง ได้ทั้งราชทินานามจากในหลวง แล้วมันก็คิดทำลายในหลวง ขำดีนะครับ อ่ะกลับมาที่ตรงนี้ก่อนอย่าไปว่าเขามากเลย <laughs> ไหนๆก็ตายไปแล้วนะครับตายไปนอกเมืองไทยด้วยซ้ำไปไม่มีแผ่นดินอยู่ ตอนมันปอท่านไปตายที่ญี่ปุ่น แต่ว่าก็รอดูทักษิณชินวัตรจะตายที่ประเทศไหน ก็คงไม่ดูไบกับมอนเตเนโกรนะครับมันยังไงมันก็ไม่เป็นปัญญากลับประเทศไทยหรอกครับ ตอนที่ ท่านจอมพลผินชุณหวัน ท่านเป็นผู้บัญชาการทหารบก เป็นลูกน้องของจอมพลป.พิบูลสงครามซึ่งตอนนั้นจอมพลป.เขาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับ ในช่วงที่ก่อนที่จะเกษียณเนี่ย ตามธรรมเนียมเนี่ย ทางกองทัพบกก็ต้องเสนอชื่อผู้ที่เห็นควรให้เป็นผู้บัญชาการทหารบกท่านต่อไป ไปตามลำดับชั้นไปถึงกระทรวงกลาโหมไปถึงนายกรัฐมนตรีแล้วก็กราบบังคมทูลในหลวงให้ทรง ลงพระปรมาภิไธยแต่งตั้ง ท่านจอมพล ป.พิบูลสงครามเนี่ย ท่านชอบ ตำรวจก็คือคุณเผ่าศรียานนท์ท่านเผ่านี่ท่านก็จบโรงเรียนนายร้อยทหารบกก็รุ่นเดียวกับท่านจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นั่นแหละครับ ตอนนี้พอ ตอนที่ท่านจอมท่านจอมพลสฤษดิ์มียศเป็นพลโทเป็นลูกท่านจอมพลผินชุณหวัน เป็นผู้บัญชาเป็นผู้บัญชาการทหารบกท่านก็เสนอชื่อ ให้ท่านสฤษดิ์ธนรัตน์ขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการทหารบก คนต่อไปแทน เรื่องก็เสนอไปถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและนายกรัฐมนตรีก็คือท่านจอมพล ป.พิบูลสงคราม ท่านจอมพล ป.เนี่ยท่านไม่ค่อยไว้ใจจอมพลสฤษดิ์หรอกครับ ท่านก็ กล่าวกับท่านจอมพลผินชุณหวัน บอกว่าเปลี่ยนคนได้ไหม อย่าเอาคนนี้เลย ท่านจอมพลผินชุณหวันท่านก็บอกว่าท่านตอบไปชัดเจนท่านไม่ต้องคิด ก็บอกว่าผมเสนอคนนี้ครับ ถ้าท่านนายกเห็นควรจะเปลี่ยนก็อยู่ที่ดุลพินิจของท่านเองคือบอกว่าเองจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนไปกูไม่เกี่ยวกูจะเอาอย่างนี้ว่างั้นเถอะครับพูดภาษาง่ายๆ <laughs> คือเรื่องนี้ผมได้ฟังจากผู้ใหญ่ท่านเล่าให้ฟังมาเพราะว่าท่านจอมพลผินชุณหวันท่านมีศักดิ์เป็นลุงผม แล้วก็เป็นญาติกันด้วยแต่ว่าผมไม่ทันท่านหรอกครับมันห่างกันมากครับ เพียงแต่ว่าพ่อแม่หรือพี่ๆทั้งหลายเนี่ยท่านก็เล่าให้ฟัง ในเรื่องราวต่างๆอย่างที่เรียนแล้วตามภาษา ครอบครัวผมก็เป็นอย่างนี้นะครับตอนทานข้าวตอนเย็นก็ทานด้วยกันทั้งครอบครัวใครยังมาไม่ทันทุกคนก็นั่งนั่งรอ ไม่ได้ต่างคนต่างกินแบบปัจจุบันนี้นะครับพอครบก็ทานกันเสร็จแล้วพ่อก็เล่านู่นเล่านี่ให้ฟัง ประกอบกับท่านกรทัพรังสีท่านก็ มีเมตตา เจอผมบ่อยๆท่านก็เล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้ฟังเพราะท่านก็เป็นญาติสนิทเหมือนกัน ก็เลยทราบอะไรพวกนี้มา ท่านจอมพลผินชุณหวันท่านก็ยืนยันกับท่านจอมพลป.ว่า ท่านจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนไปผมจะเสนอสฤษดิ์ธนรัตน์ปรากฏท่านจอมพลป.ท่านก็เกรงใจ เพราะว่าอย่าลืมนะท่านมาขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้เนี่ยนะครับก็เพราะท่านจอมพลผินชุณหวันท่านช่วย เชิญมานะ ท่านตกกระเป๋งไปตั้งแต่นู่นแล้วครับหลังสงครามโลกครั้งที่สองท่านถูกจับข้อหาอาชญากรรมสงครามนั่นแหละ แล้วก็ต่อมาก็มีการเปลี่ยนแปลงและมีคนลอบสังหารท่านหลายครั้งมาก ท่านจอมพลป.เนี่ยท่านก็รอดมาได้ จนทั้งในที่สุดท่านก็ถูกรัฐประหารขับไล่ออกไปนั่นเอง อันนี้ท่านจอมพลปท่านก็เลยต้องยอมตามท่านก็เสนอท่านสฤษดิ์ธนรัตน์ขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการทหารบก แล้วการก็เป็นอย่างที่เกิดขึ้นในที่อีตาไอโทนี่มันพูดนั่นแหละครับ ปรากฏว่าในปี สองพันห้าร้อย เนี่ยมีการเลือกตั้งโสโครกอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์ชาติไทย โกงกันทุกระดับทุกรูปทุกแบบโดยอาศัยเครื่องมือของรัฐตอนนั้นไม่มีกกต.หรือคณะกรรมการการเลือกตั้งนะการเลือกตั้งก็อยู่ที่กระทรวงมหาดไทย ซึ่งท่านเผ่าศรียานนท์เนี่ยท่านเป็นเจ้าพ่อใหญ่ ก็ปรากฏมีการทุจริตคดโกงกัน มีศัพท์คำว่าพลล่มแล้วก็ไพ่ไฟ เด็กๆเดี๋ยวนี้ไม่รู้เรื่องแล้วครับว่าคืออะไร ผมว่าหลายท่านอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ ก็ขยายความว่า พลล่ม ก็หมายถึงว่า ทิ้งล่มโดดเวียนเทียนมาเรื่อยไอ้คนนี้ลงทะเบียน ออกเสียงเลือกตั้งแล้วออกไปกลับมาออกเสียงใหม่ออกเสียงใหม่ออกเสียงเวียนเทียนไปเรื่อยเขาเรียกพลล่ม ส่วนไพ่ไฟนั่นหนักกว่านี้อีกคือไม่ต้องมาเลือก ค่ากาไว้เรียบร้อยแล้วเอาบัตรเนี่ยใส่ไว้ในตู้เลยหมดเรื่องหมดราวไป <laughs> ไม่ต้องมีคน ปรากฏเวลานับนะโอ้โหมันก็ถล่มทลายแต่ว่า ความสกปรกอย่างนี้มันปิดกันไม่ได้มันโสโครกเกินไป ก็เลยก่อให้เกิดการประท้วงกันเป็นการใหญ่เลยครับ แล้วก็มีการเดินขบวนประท้วงรัฐบาลท่านจอมพลป.พิบูลสงคราม ตอนนี้ก็เกิดฮีโร่ขึ้นมาสองคน คนแรก ร้อยเอกอาทิตย์กำลังเอก ผู้กองอาทิตย์ ได้รับคำสั่งให้ไป รักษาด่านตรงบริเวณ สะพานมัฆวานไม่ให้พวกชาวบ้านเดินเข้ามา เข้ามาถึงทำเนียบรัฐบาล ก็มีด่านตรงนั้น ปรากฏว่าท่านก็ได้รับคำสั่งให้ทำการยิงคนที่ฝ่าฝืน ท่านอาทิตย์ท่านบอกว่าเออมันการเลือกตั้งมันเลวร้ายเหลือเกินและท่านก็ไม่พอใจ ทางฝ่ายท่านเผ่าอยู่แล้วล่ะครับเพราะตอนนั้นทหารกับตำรวจเนี่ยก็คุมเชิงกันอยู่แต่ว่าตำรวจมีอำนาจมากกว่ากองทัพเยอะในสมัยท่านเผ่า ท่านอาทิตย์ท่านก็เลยไม่ไม่ทำร้ายพวกชาวบ้าน ความไม่พอใจนี้ก็ลามไป ตอนนี้ก็มีการคิดกันขึ้นมา ท่านจอมพลป.พิบูลสงคราม ก็บอกท่านเผ่าศรียานนท์ว่าเฮ้ย ไอ้อย่างนี้ไม่ได้ไอ้กองทัพนี่ชักไว้ใจไม่ได้แล้วนะ ก็เลยเตรียมการที่จะจับ ผู้บัญชาการทหารบกก็คือท่านสฤษดิ์ธนรัตน์ แต่ระหว่างที่กำลังเตรียมการอยู่ที่บ้านซอยราชครูนั่นแหละ ท่านจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ท่านชิงลงมือก่อนครับ คือถ้าตอนนั้นนะเฉือนกันแค่ไม่กี่ชั่วโมงหรอก ถ้าหากใครลงมือก่อนคนนั้นก็ชนะปรากฏว่าทางตำรวจ เตรียมการยังไม่ทัน ก็วางแผนจะไปจับผู้บัญชาการทหารบกเลยนะ ฝ่ายกองทัพบกทำการก่อนก็เลยก่อการ รัฐประหารขึ้นมา อันจอมพล ป.พิบูลสงคราม ก็หนี พอรู้ข่าวมีการปฏิวัติใช่ไหมมีการรัฐประหารท่านก็หนี โดยเดินทางไปสองคนกับนายตำรวจคู่ใจเท่านั้นเองครับ ท่าน ชุมพลโลหะชาละ เป็นพลขับ ไปสองคนท่านจอมพล ป.ก่อนจะเดินทางไปที่อรัญประเทศท่านก็แวะที่บ้านมีเงินอยู่ สามหมื่น บาทติดบ้านอยู่ตอนนั้น สามหมื่น บาทมีสองพันห้าร้อยนะ <laughs> ถ้าเทียบเดี๋ยวนี้ก็น่าจะประมาณ สี่ห้า แสนนะมั้งครับมูลค่านะ พร้อมกับปืนกลเม็ดเสนหนึ่งกระบอก ท่านชุมพลโลหะชาละเป็นพลขับ พอแวะไปที่บ้านได้ ท่านก็ เอาเงินมา อาวุธมาแล้วก็ไปกันสองคนกับท่านชุมพลเดินทางมุ่งหน้าอารัญประเทศ จากอารัญประเทศ ก็ข้ามไปพนมเปญ พอไปถึงพนมเปญ เหตุการณ์ทางกรุงเทพก็ยังวุ่นวายอยู่ ท่านมีเพื่อนสนิท เป็นนายทหารญี่ปุ่นมากเพราะตอนนั้น ญี่ปุ่น เข้ามาครองประเทศไทยท่านก็ติดต่อกับนายทหารญี่ปุ่นมากมายหลายคนหลายสนิทกัน ท่านก็เลยเดินทางต่อไปที่ ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็อยู่ไปที่นั่นจนจนทั้งวายชนไป ในณประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง ฉะนั้นพอจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ก่อการรัฐประหารแล้วเนี่ย ก็เลย ขึ้นมาคลุมอำนาจแทนอันนี้ก็เป็นเรื่องแรกใช่ไหมที่ <laughs> นึกถึงไอ้โทนี่วุฒซัมมาพูดถึงท่านพลเอกประวิตร ท่านจอมพลสฤษดิ์ก็ขึ้นมาอย่างนี้แหละครับ แล้ว ทายาทของท่านจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เหรอก็ท่านจอมพลถนอมกิติขจรไงล่ะแต่ท่านจอมพลถนอมท่านไม่ได้ก่อการรัฐประหารอะไรนะ จอมพลสฤษดิ์เนี่ยท่านวายชนไปในปี สองพันห้าร้อยหก ก่อนที่จะมีการเกิดวันเสียงปืนแตกใช่ไหมวันเสียงปืนแตกเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยแปด อันนั้นพอท่านจอมพลสฤษดิ์ ท่านวายชนไปแล้ว ผู้ที่ขึ้นมามีอำนาจเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อมาก็คือท่านจอมพลถนอมกิติขจร ปรากฏท่านจอมพลถนอมสั่งยึดทรัพย์จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ หมดเลยเพราะจอมพลสฤษดิ์เนี่ยถึงแม้จะพาประเทศไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองแต่ท่านก็ฉ้อราษฎร์บังหลวงเยอะ และท่านบ้าผู้หญิงผมว่าท่านคงคงทำอะไรมากไม่ได้หรอกครับแต่ท่านคงมีปมด้อย ก็เลยมี เมียเยอะ จะเรียกว่าเมียหรือยังไงดีนะก็คงไม่ไม่รู้เหมือนกันท่านลองคิดดูกันแล้วกันนะครับ ท่านมีประมาณร้อยกว่าคนนะครับ ตอนนี้ท่านจอมพลสฤษดิ์เนี่ย เวลา พักผ่อนอยู่ที่บ้านเนี่ยท่านไม่ใส่เสื้อ ท่านชอบนุ่งผ้าขาวม้าแดง ดังนั้น ภรรยาของท่านหรืออนุภรรยาทั้งหลายเนี่ยนะครับ ก็เลยมีอีกสมญาหนึ่งว่าแม่ม่ายผ้าขาวม้าแดง ก็แสดงว่าเป็นเมียของท่านจอมพลสฤษดิ์นั่นแหละแต่ว่าเป็นใครต่อใครเยอะแยะไปหมดก็เป็นร้อยกว่าคนน่ะ ท่านก็ ช่อราดเอาเงินหลวงเนี่ยมาใช้ บางทีก็ไปซื้อที่ซื้ออะไรต่างๆ พอจอมพลถนอมขึ้นมามีอำนาจจอมพลถนอมก็สั่งยึดทรัพย์ ปรากฏว่าพื้นที่หนึ่งที่ใหญ่โตมากอยู่ที่ปากช่อง ก็ถูกยึดมาเป็นของหลวง แล้วมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ได้รับจากรัฐบาลให้ไปใช้เรียกว่า ไร่สุวรรณวาจกกสิกิจ ก็ท่านก็ดูนะครับท่านไปโคราชอยู่ทางขวามือแถวปากช่องเนี่ยเป็นไร่ใหญ่เลยเป็นแปลงทดลองครับทดลองปลูกพืชข้าวโพดข้าวฟ่าง แล้วก็มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ใช้ประโยชน์อยู่จนทุกวันนี้แหละ สมัยผมเป็นนิสิตก็เคยไปพักอยู่ที่นั่นหลายวันเหมือนกันนะครับแล้วก็ไปหลายครั้ง ก็ไปสัมมนาบ้างอะไรบ้างก็ใช้ประโยชน์ของทางราชการต่อไป อันจอมพลสฤษดิ์ก็ถูกจอมพลถนอมที่ตัวเองตั้งขึ้นมานั้นนะยึดทรัพย์ แต่พอหลังเหตุการณ์ สิบหกตุลา สิบสี่ตุลาหนึ่งหก จอมพลถนอมเนี่ยก็ต้องเดินทางออกไปนอกประเทศอย่างที่ผมเคยเล่าในรายการนี้แล้วนะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงกันไป ทางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าก็ตั้งสมัชชาขึ้นมา สองพัน คนเรียกว่าสภาสนามม้าคัดสรร รัฐบาล โดยโปรดเกล้าให้ตั้งท่านสัญญาธรรมศักดิ์ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีขัดตาทัพในช่วงนั้นตอนที่จอมพลถนอมเนี่ยเดินทางไปนอกประเทศแล้วก็เกิดช่องว่าง ในรัฐบาล ในหลวงท่านก็พระราชทาน ตั้งนายสัญญาธรรมศักดิ์ขึ้นมา จอมพลถนอมพอเดินทางออกไปนอกประเทศแล้วก็ถูกยึดทรัพย์ <laughs> เหมือนกันที่ตัวเองทำกับท่านจอมพลสฤษดิ์และก็เหมือนที่จอมพลสฤษดิ์ทำกับจอมพลป.ก็ถูกยึดทรัพย์ไป แล้วต่อมาทายาทท่านก็มาเคลียร์อะไรต่างๆนะครับผมก็ไม่ทราบแล้วครับผลเป็นอย่างไรนะครับแต่ผมเคยพบท่าน สองสามครั้งเหมือนกันเพราะว่าตอนหลังเหตุการณ์จบไปนานแล้ว ท่านก็เดินทางกลับมาอยู่ประเทศไทย แต่ว่าที่ประทับใจและพบได้พบท่านเนี่ยก็เพราะว่าทุกวันที่สองกุมภาพันธ์ซึ่งเป็นวันสถาปนาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร ท่านจอมพลถนอมได้แต่งเครื่องแบบ มาร่วมพิธีสถาปนา ทุกปี จน จนถึงเวลาที่ท่านไปไหนไม่ได้แล้วท่านถึงไม่มา ดังนั้นผมเคยพบท่านตอนผมเป็นพันตรีพันโทเนี่ยแหละครับผมก็ ร่วมพิธีร่วมงานนี้ท่านก็เห็นท่านแต่งเครื่องแบบมาท่านก็ยัง smart หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสดูแล้วก็ น่าเคารพรักใคร่ ก็มาถึงในยุ่งของไอ้โทนี่วูดซัม <laughs> ไอ้ทักษิณชินวัตรเนี่ยมันขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี ทั้งทั้งที่มันช่อฉนทุจริตเนี่ยก็เพราะว่าการส่งเสริมของ คณะกรรมการหลายคนในศาลรัฐธรรมนูญที่ตีความ คือตอนที่มันได้รับการเลือกตั้งคะแนนสูงเนี่ย มันก็มีข่าวออกมาแล้วบอกว่ามันเนี่ยทำการโกง มัน ทำนิติกรรมอำพรางเอาทรัพย์สินต่างๆไปใส่ชื่อคนรับใช้ไปใส่ชื่อเลขาของอดีตภรรยา อย่างชื่ออะไรนานา นามสกุลหงเหินเนี่ยไอ้คนขับรถเนี่ยมีชื่อหมดเลยนะไปค้นดูเธอกับเยอะแยะไปหมดนะในอินเทอร์เน็ตน่ะก็รู้ดีมันทำนิติกรรมอำพราง มันตอแหลตั้งแต่ก่อนเข้าเลย ตอนนี้ไอ้คณะ ศาลรัฐธรรมนูญตอนนั้นน่ะ โดยมีศาสตราจารย์ดอกเตอร์กมล ทองธรรมชาติเนี่ยแหละอิตานี่เนี่ยมันคนที่ส่งเสริมทักษิณบอกว่า เขาได้รับคะแนนเสียงมาต้องเป็นสิบล้านเพราะฉะนั้นต้องให้เขา ไอ้มันคิดบ้าๆบอๆอะไร คนเลวนะครับ มันต้องเลว และเลวคนเลวเนี่ยส่งเสริมมันไม่ได้มันก็มันส่อเจตนาทุจริตอยู่แล้วทำนิติกรรมพลางมันเป็นคนโป้ปดมดเท็จคนอย่างนี้เป็นผู้นำประเทศก็บรรลัยจริงไหมล่ะบรรลัยสิไม่บรรลัยได้ยังไง เพราะมันเป็นคนเลวไงครับ แต่ก็ถูกไถดันมันขึ้นมาใช่ไหม มันก็เลย เตรียมการที่จะเป็นการใหญ่แล้วตอนนี้ก็มีอยู่คนคนหนึ่งซึ่ง ก็เลยตั้งมาเป็นผู้บัญชาการทหารบก และต่อมาท่านประวิตรคนนี้เองก็ไปเป็นรัฐมนตรีกลาโหมในสมัยอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะไง ไอตอนที่อภิสิทธิ์มันใกล้จะถูกกระทืบตายอยู่ในกระทรวงมหาดไทยท่านประวิตรหนีก่อนเลย ผมขำว่าท่านวิ่งตูดกลมแป้นเลยเพ่นก่อนแนบเฮ้ยอภิสิทธิ์มันบื้อบ้าไม่รู้เรื่องเลย มันถูกล่อไปเกือบถูกตืบนะสองทีแล้ว ครั้งแรกมันเจอที่พัทยายังไม่เข็ดโดนตำรวจหลอกไปติดไฟแดงแล้วก็พวกไอ้พวกไอ้ไฟแดงแห่กันมาตืบ <laughs> ยังไม่ลำนึก เพราะความไม่เอาไหนจริง ผมนึกแล้วถึงอภิสิทธิ์แล้วขำที่ไรทุกทีเลยเจ้านี่มันเด็กเด็ก ตอนลาท้ายหลังเนี่ยมันถูกหลอกเข้าไปในกระทรวงมหาดไทยอีกแล้วถูกปิดประตูตีแมว ที่รอดชีวิตมาได้เนี่ยไม่ใช่ความเก่งกาจอะไรเลยนะครับ เป็นเพราะว่าบุญคุณของรถหุ้มเกราะ คันที่เขาใช้อยู่ แล้วก็ระยะเวลา เออไอ้พวกเสื้อแดงมันยังไม่มีเวลาที่จะตืบเต็มเต็มถนัดถนัดไง แล้วก็ประกอบกับไอ้รถหุ้มเกราะมีความแข็งแรงแต่ว่าแข็งแรงไงก็ตามไม่เหลือแล้วครับถ้าหากเอาตัวรอดออกมาไม่ได้ โธ่จะไปเหลือได้ยังไง รถหุ้มเกราะมันก็แค่รถ ยังไงก็ตามดีขนาดไหนก็ตามใช้ความพยายามหน่อยนึงนะก็เดี้ยง ก็ปรากฏว่ามันก็วิ่งขับรถวิ่งไปวิ่งมาในกระทรวงมหาดไทยเพราะถูกล้อมไอ้ไผ่แดงไอ้ ไอ้เจ้าไอ้ไอ้จตุพรไอ้ไอ้เวรเนี่ยที่มันไปหลอกชาวบ้านมาไล่เผาบ้านเผาเมืองนี่แหละครับ อภิสิทธิ์มันไม่รู้เรื่องเลยมันฟาดจริงๆปรากฏประวิตรวิ่งหนีไปแล้วรัฐมนตรีกลาโหมเพนก่อนเลย <laughs> ก็ปล่อยไอ้นี่คนเดียวมันก็เลยเอาตัวรอดมาได้ก็เพราะว่าเอาเวลามันสั้นแล้วไปหาทางเล็ดลอดออกมา ปรากฏว่าเลขาธิการนายก นามสกุลพร้อมพันธ์อันนั้นหนีไม่ทันถูกลากมาแขนขาหักนั่นแหละครับก็ขำดีใช่ไหมล่ะ <laughs> อันนี้ไอ้ไอ้ไอ้เจ้าโทนี่วุฒิซ่ามไอ้ทักษิณชินวัตรนอกจากจะมันจะตั้งคุณประวิตรมันมาบ่นว่ามันคิดผิดเนี่ย หลังจากยุค ในช่วงตอนปลายของมันเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เนี่ยมันไปตั้งท่านพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินเป็นผู้จัดการทหารบก อันนี้ขำไหมล่ะ <laughs> ก็พลเอกสนธิท่านไล่มันไปในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จำได้ไหม พอดีผมสนิทกับท่านพลเอกสนธินะครับ ผมก็ไปบ้านท่านหลายครั้งที่กรมทหารราบที่สิบเอ็ดนั่นแหละท่านก็สมาธะ ปรากฏว่าท่านก่อการในปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แต่ท่านเตรียมการมาได้แต่ต้นปีแล้ว ผมทราบดีทุกขั้นตอน แต่ว่าผมเล่าในที่นี้ไม่ได้เพราะว่าท่านยังไม่อนุญาตนะครับก็ก็ขอก็ขำดีนะครับบอกว่าท่านเตรียมการมาแต่ต้นปี ตอนนี้ไอ้ทักษิณมันวางใจเพราะอะไรล่ะเพราะว่าระดับแม่ทัพระดับผู้บัญชาการกองพลเนี่ยมันเป็นคนเลือกเองเพื่อนร่วมรุ่นมันทั้งนั้นก็พี่ไตรรงค์ส่วนเตไตรรงค์อินทรทัศน์ไงครับ พี่ไตรรงค์หรือพี่ไอซ์เนี่ย สนิทกันตั้งแต่ท่านเป็นร้อยโทผมเป็นร้อยตรีท่านเป็นทหารม้า และอัธยาศัยท่านก็ดีนะครับคบได้ เพียงแต่ว่าใครที่ว่าท่านเป็นมาเฟียเป็นนักเลงอันนั้นผมไม่เกี่ยวผมไม่ทราบ แต่ได้ยินมาเหมือนกับที่คนอื่นเขาได้ยินแหละแต่ผมไม่เจอท่านในลักษณะนั้นผมเจอท่านในลักษณะที่เป็น นายทหารรุ่นพี่ที่สนิทกันมาเป็นสิบสิบปี และมีอะไรท่านก็ช่วยเหลือสนับสนุนก็แค่นั้นแหละครับ ปรากฏว่า ผบ.หน่วยขนาดใหญ่ทั้งหลายเนี่ยแม่ทัพผบ.พลเนี่ย ปรากฏเป็นคนของทักษิณทั้งนั้น ท่านตอนที่ท่านรู้ดีท่านไปเจาะระดับผู้บังคับกองพัน ถึงขนาดท่านแจกโทรศัพท์เลยคือโทรศัพท์ปกติของเองไม่ต้องใช้ใช้โทรศัพท์ที่ข้าให้เนี่ย เพื่อจะได้ตามรอยยากหน่อยท่านก็เตรียมการมาตลอดนะนะ แล้ววันที่เกิดเกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงเดือนกันยายนสี่เก้านะครับ พี่ไอ้ไตรรงค์อินทรทัศน์ท่านก็นั่งกินข้าวอยู่กับพรรคพวกของท่านพวกแม่ทัพนายกองทั้งหลายนะที่โรงแรมเอเมอรัลด์ท่านก็เล่าให้ผมฟังตอนหลังๆผ่านไปแล้วใช่ไหม ก็เล่าแบบขำๆมา บอกเฮ้ย ไตรพระได้ข่าวปุ๊บเนี่ยบอกเฮ้ยจะไม่มีใครก่อการกันเนี่ยแม่ทัพทั้งนั่งอยู่ตรงนี้ทั้งนั้นน่ะ <laughs> นี่ก็นั่งกินข้าวกันทั้งนั้นที่โรงแรมเอเมอรัลด์ท่านชอบไปนั่งที่นั่นอ่ะ ก็ปรากฏว่าอย่างที่ว่าแล้วท่านสนธิท่านเล่นถึงผู้บังคับกองพันซึ่งเป็นหน่วยกำลังจริงๆเป็นกล้าม ของกองทัพ ไม่ใช่แม่ทัพแม่ทัพมันไกลเกินไปนะเพราะฉะนั้นพอคุมใจ ผู้บังคับกองพันได้ก็สามารถจะควบคุมกองทัพได้เพราะเหตุนี้ไง ท่านสนธิเนี่ย ก็ได้รับการแต่งตั้งจากไอ้ทักษิณชินวัตรเพราะท่านเป็นมุสลิมตอนนั้นมีปัญหาเรื่องภาคใต้เยอะและทักษิณมันก็พลาดหลายเรื่องในเรื่องภาคใต้ตั้งแต่การที่มันไปยุบสอบตในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แล้ว ก็ทำให้การก่อการร้ายภาคใต้เนี่ยเข้มแข็งขึ้นมามากมายของไอ้ผู้ผู้ร้ายเนี่ยนะครับ ท่านก็ไม่รู้จะทำยังไงก็นึกว่าท่าน สนธิท่านเป็นมุสลิมคงจะพอเบาๆลงได้บ้างไหมก็ไม่รู้จริงหรือเปล่าอย่างที่มันคิดนะแต่ว่า ประเด็นก็คือว่าขำดีก็คือไอ้คนที่ รัฐประหารโค่นอำนาจมันนะก็คือผบ.ทบ.คนที่มันแต่งตั้งนั่นแหละ อันนี้ใช่ไหมครับมันก็กงเกวียนกำเกวียนบุญก็ไปอย่างนี้แหละอย่าไปโทษใครเลย ว่ารู้งี้ฉันจะไม่ทำอย่างนั้นรู้งั้นฉันจะไม่ตั้งคนนี้เนี่ย ไอ้คำว่ารู้งี้หรือว่าถ้าถ้าฉันอย่างนั้นถ้าฉันอย่างนี้ฉันจะไม่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยอย่าพูดเลยครับ มันเป็นวิบากของท่านทั้งนั้นน่ะเดี๋ยวที่ท่านทำเนี่ยทุกคนก็คงต้องใช้คำศัพท์นี้ใช่ไหมว่าแหมรู้งี้ก็ไม่ทำเช่นบางคนขับรถเร็วผมเนี่ยเจอใบสั่งบนทางด่วนบ่อยๆผมใจร้อนมันส่งส่งกล้องถ่ายภาพมาเลยที่บ้านเลยนะครับ แล้วก็เสียไปห้าร้อย ก็ยังคิดโอ้โหถ้าฉันไม่เปลี่ยนเลนตรงนั้นเนี่ยฉันคงไม่โดนใบสั่งอย่าไปคิดเลย มันเป็น สิ่งที่เราทำไปแล้วเป็นกรรมที่เราทำไปแล้วเราก็ต้องรับวิบากเราแก้ไขอะไรไม่ได้แต่ที่เราแก้ไข เราแก้ไขไม่ได้จริงๆแต่ที่เราสามารถควบคุมได้ก็คืออนาคต ถ้าเราไม่ทำกรรมชั่วเราก็จะไม่รับวิบากชั่วในอนาคตแต่ในปัจจุบันเนี่ยเราทำกรรมชั่วมาแล้วเราได้รับวิบากชั่วเพราะเหตุนั้นเราทำกรรมดีมาแล้วเราได้รับวิบากดีเพราะเหตุนั้น นั่นก็คือผลที่มันเป็นอดีตเราแก้ไม่ได้ไม่เป็นความดีความชั่วแต่อนาคตเรากำหนดได้ ถ้าเราไม่ทำความชั่วเราก็ไม่รับวิบากชั่วถ้าเราทำแต่กรรมดีเราก็ได้รับวิบากดี เราก็ทวีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆ ดังนั้นคำว่าถ้ารู้งี้ฉันจะไม่ทำถ้าเป็นอย่างนี้ฉันจะทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่าไปพูด เลิกเลยครับฉีกทิ้งไปเลย แล้วก็คิดใหม่ กรรมเก่าแก้ไม่ได้กรรมใหม่สร้างได้เลือกได้ด้วยมันอยู่ที่ตัวเราเองจะเลือกอย่างไร ทักษิณชินวัตร มันทำกรรมมาดี มากมาย สร้างทานมาจึงมีความร่ำรวยก่อนที่จะเข้ามา เล่นการเมือง สร้างปัญญามาทำให้สามารถเล่าเรียนได้ถึงขนาดระดับปริญญาเอกในมหาลัยที่มีชื่อเสียงและมีคุณภาพไม่เหมือนน้องน้องนางน้องสาวนางเอ๋อนะนางเอ๋อนั่นไป ไปซื้อมาจากไหนก็ไม่ทราบนะจบปริญญาโทที่อเมริกาที่บอกว่าอย่างนั้นนะ ฟังคำพูดแล้วไม่ใช่หรอกครับ วุฒิสูงก็จริงแต่ความรู้ต่ำแสดงว่าเขาไม่ได้ผ่านการศึกษาอย่างมีคุณภาพมาหรอกเขาจะไปหามาไงผมไม่ทราบหรอกซึ่งไม่ใช่ประเด็นในสำคัญเราดูออกทักษิณเนี่ยสร้างปัญญามา ในอดีตชาติเขาถึงสามารถจะศึกษาเล่าเรียนแต่ ข้อผิดพลาดอย่างร้ายแรงของเขาคือเขาหลงไปตามกิเลส โลภะโทสะโมหะเห็นไหมครับเมื่อสองวันนี้มันออกทีวีเนี่ย โทสะยังแรงกล้าพยายามจะทำลายล้างเผาผลาญประเทศชาติบ้านเมืองประเทศไทยคือสิ่งที่มันเกลียดชังมาก แล้วก็รัฐบาลท่านประยุทธ์อะไรต่ออะไรมันก็พยายามใส่ร้ายป้ายสีเขาต่างๆนานา ก็เพราะว่าโทสะมันเยอะ โลภะไม่ต้องพูดถึงเลยเห็นชัดเจน โกงเงินไปกี่แสนกี่แสนกี่แสนล้านเนี่ยมันก็ไม่เพียงพอแล้วโลภะกับโทสะของมันเนี่ยก็เป็นผลมาจากโมหะ ความมัวเมาความไม่รู้จักเกรงกลัวต่อบาปความไม่เชื่อเรื่องเวรเรื่องกรรมเรื่องบาปเรื่องบุญ ดังนั้นเมื่อไม่เชื่อ ก็เกิดวิจิกิจฉาไม่เชื่อมีความเป็นจริงไม่เชื่อมีชาตินี้ชาติหน้าเมื่อไม่เชื่อแล้วก็ปล่อยตัวไหลไปตามกระแส อกุศลจิตชีวิตก็วิปริตไงครับ เชื่อนะครับทักษิณไม่มีวันได้กลับเมืองไทยหรอกครับเตรียมตัวไปตายต่างประเทศเหมือนกับจอมพลป.พิบูลสงครามเหมือนกับ นายปรีดีพนมยงค์เหมือนกับนักการเมืองสารเลวชั่วช้าหลาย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 ที่ไปตายต่างประเทศ กลับเมืองไทยไม่ได้ แม้แต่ท่านพลเอกพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ซึ่งเป็นเพื่อนรักกันมาก่อนกับท่านจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เนี่ยท่านจอมพลสฤษดิ์ท่านอนุญาตให้ลี้ภัยไปนอกประเทศก็จริงไปอยู่ที่ชวา ก็ยังไม่สามารถกลับมาเมืองไทยได้จนกระทั่งสิ้นชีวิตที่ต่างประเทศ ท่านจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เนี่ยขึ้นมามีตำแหน่งมีอำนาจ เพราะท่านจอมพลผินชุณหวันท่านจอมพลผินชุณหวันเป็นพ่อตาของท่านพลเอกเผ่าศรียานนท์แท้ๆสนิทกันอยู่บ้านเดียวกันเลย ท่านจอมพลสฤษดิ์เนี่ยเมื่อขับไล่ท่าน พลเอกเผ่าศรียานนท์ออกไปแล้วเนี่ยท่านจอมพลสฤษดิ์ไปกราบขอขมาจอมพลผินชุณหวันถึงบ้านซอยราชครู ก็กราบเรียนท่านไปว่าผมทำอย่างนี้เพราะเหตุนี้อย่างนี้ ก็ขอให้วางใจที่ซอยราชครูเนี่ยจะไม่มาระรานอะไรทั้งสิ้นเลย เพียงแต่ว่าพลเอกเผ่าเนี่ยอยู่ไม่ได้หรอกเพราะว่าทำอะไรกับท่านจอมพลป.ไว้เยอะก็ขอให้ออกไป ส่วนท่าน ชาติชายชุณหวันตอนที่ท่านเป็นพลจัตวานะท่านชาติชายเป็นลูกแท้ๆเป็นลูกชายคนเดียวท่านจอมพลผินชุณหวันเนี่ย เป็นคนเก่งมากท่านจอมพลฤทธิ์ก็ถามท่านชาติชายว่า จะทำงานด้วยไหม ท่านชาติชายก็ยังรู้สึกตะขิดตะขวงก็ไล่พี่เขยของท่านออกไปแล้วเนี่ย แต่ท่านจอมพลสฤษดิ์ก็ถึงขนาดไม่ปลดนะครับเพราะว่าเหตุนี้นะครับผูกพันกันมาจากบ้านราชครูตลอด ก็เลยเอางี้ก็แล้วกัน เอาไว้ใกล้ก็ยังไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่นักไม่รู้จะไปคิดอะไรกับท่านเผ่าศรียานนท์ในภายหลังหรือเปล่า ก็เลยให้ท่านไปเป็นเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงโบโนสไอเรสที่ประเทศอาร์เจนตินา ก็เท่ากับเนรเทศไปเลย ดังนั้นก็ท่านก็ไปอยู่ต่างประเทศเป็นนับสิบปีไปทำงานเป็นตำแหน่งเอกอัครราชทูตนั่นแหละ แล้วก็ไม่ได้กลับมาประเทศไทยตอนภายหลังท่านก็กลับมาแล้วท่านก็มาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อจากท่านจอมพลเอกเปรมติณสูรานนท์นั่นเองครับ ประวัติศาสตร์เนี่ยมันสอนเราเยอะครับถ้าเราไม่รู้ประวัติศาสตร์เราจะไม่เข้าใจปัจจุบันและไม่สามารถจะมองอนาคตเห็นได้ดังนั้นวิชาประวัติศาสตร์จึงเป็นสิ่งสำคัญ แล้วไม่น่าเบื่อเลย ประวัติศาสตร์เนี่ยสนุกกว่าหนังอีกนะเพราะมันเป็นเรื่องจริง ไอ้หนังหรือละครทั้งหลายมันเอาเรื่องจริง มาเป็นตัวแบบล้อเลียนแล้วเราจะไปดูของเทียมทำไมครับเราดูของจริงดีกว่าสนุกกว่าเยอะเลยจริงไหมครับ สวัสดีครับ